ธุรกิจสายมูในสิงคโปร์ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลจากสำนักงานสถิติสิงคโปร์พบว่าระหว่างปี 2560 ถึง 2564 จำนวนสถานประกอบการด้านการทำนายดวงเพิ่มขึ้นร้อยละ 32.6 ส่วนรายได้จากการดำเนินงานรวมของธุรกิจเพิ่มขึ้นเกือบร้อยละ 70 อยู่ที่ 76.2 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว 56 ล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาเดียวกัน CNBC รายงานว่ากระแสความนิยมเกี่ยวกับการทำนายดวงชะตาในสิงคโปร์ได้แรงหนุนจากการที่บริษัทต่างๆ ต้องการจ้างพนักงานที่มีฮวงจุ้ยดีด้วย นอกเหนือจากประวัติการทำงานและประสบการณ์ที่เหมาะสม เบเนดิก อดีตพนักงานในทีมทรัพยากรบุคคลของบริษัทด้านการตลาดแห่งหนึ่งเล่าว่า หากอาจารย์ด้านฮวงจุ้ยทำนายวันเวลาตกฟากออกมาไม่ดี ผู้สมัครคนนั้นก็อาจไม่ได้รับการพิจารณารับเข้าทำงานอย่างจริงจัง ซึ่งเป็นการตัดลดจำนวนผู้สมัครบางส่วนออกไป นอกเหนือจากการจะจ้างงานใคร ชาวสิงคโปร์จำนวนมากยังใช้ศาสตร์นี้ในการช่วยพยากรณ์ว่าลงทุนอะไรจะรวย รวมถึงดูฤกษ์ยามสำหรับการแต่งงาน